กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า
สวัสดีค่ะ ในทุกๆวันนี้เนี่ยนะคะ สาธารณภัยโดยเฉพาะไฟไหม้ค่ะ มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องและทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางสปภ.เองค่ะ จึงได้พัฒนาด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้เป็นระบบอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
สาธารณภัยโดยเฉพาะไฟไหม้เป็นภัยที่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและทวีความรุนแรงขึ้น ซึ่งความสูญเสียและความเสียหายตลอดจนสภาพจิตใจของผู้ประสบภัยในแต่ละครั้งไม่อาจประเมินได้ ดังนั้นการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของชาวกรุงเทพให้ปลอดภัยจากไฟไหม้และสาธารณภัยทุกรูปแบบ จึงเป็นภารกิจที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครหรือสปภ.ต้องพัฒนาและสร้างแนวทางการบริหารด้านความปลอดภัยให้ยกระดับมาตรฐานสู่สากลอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเพิ่มขีดความสามารถการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในเชิงรุก เพื่อเสริมการทำงานอย่างเป็นระบบ และเสริมกำลังกับทุกฝ่ายอย่างบูรณาการ ทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนให้กรุงเทพมหานครก้าวเข้าสู่การเป็นมหานครแห่งความปลอดภัยในระดับสากลค่ะ
มีการเขียนแผนแนะนำการเขียนแผนให้ ว่าแผนก่อนเกิดเหตุเป็นยังไงขณะเกิดเหตุเป็นยังไงและหลังเกิดเหตุเป็นยังไง อย่างแผนก่อนเกิดเหตุก็จะมีแผนอบรมแผนตรวจตารณรงค์ป้องกัน ขณะเกิดเหตุก็เป็นแผนดับเพลิงแล้วก็แผนอพยพหนีไฟถ้าหลังเกิดเหตุก็เป็นแผนบรรเทาทุกข์อันนี้ก็มีอยู่แล้วเรามีการแนะนำไปสอนขอให้ได้นะครับ
ครับการเฝ้าระวังการป้องกันการฟื้นฟูนะครับในส่วนของการเฝ้าระวังในชุมชนนะครับ ชุมชนจะต้องจัดให้มี เวรยามเพื่อป้องกันการ ก่อเหตุเพลิงไหม้ไม่ว่าจะเป็นการวางเพลิงหรือการเจตนาเผาหญ้า เผาขยะแล้วลุกลามเข้าไหม้บ้านเรือนประชาชนนะครับ สองคือชุมชนไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตต่างๆนะครับจำเป็นจะต้องให้ความรู้และอบรมประชาชนในเรื่องของการป้องกันอัคคีภัยนะครับให้ความรู้ในเรื่องของการเฝ้าระวัง อัคคีภัยที่เกิดจาก อุบัติเหตุและที่สำคัญก็คือสำนักงานเขตมีการช่วยเหลือในส่วนของการฟื้นฟูหลังเหตุเพลิงไหม้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะและนั่นก็คือมาตรการค่ะที่จะรับมือเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ทางสปภ.สามารถตอบสนองเหตุการณ์ได้อย่างทันท่วงทีเพื่อสร้างความปลอดภัยอุ่นใจให้กับทุกๆคนในมหานครแห่งนี้สวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร